สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ผู้สู่คนเด้อยินดีต้อนรับ
เข้าสู่สองสาวหน่อย Channel Everyone everything Sing
เข้าสู่สองสาวหน่อย Channel Everything
Jingle bell today tonight
a bell today tonight
คือเก่าพี่น้องพบพอกับสองสาวหน่อยคือเก่าเนาะ
เขาบอกกินเดี๋ยวเขาจะไปกินตำ
โอเค ตั้งสวย
มื้อนี้ เอ้ยเลื่อนแล้วก็เจ๊ขาว
สบายดี
เพิ่นมาหับเนาะ
สบายดี
หาพาเจ๊ขาวไปกินตำสมแล้วก็ไปกินข้าวโพด
เออ สองสาวพาเจขาวนี่จอดนี่กัน
แม่นสามสาวเนาะทุกคน
นี่จอดนี่
พาเจ๊ขาวเนาะไปหลอกกิน
มีบ่จอดบ่ทางไหน
กินข้าว เพราะว่าเพิ่นมายามมายังก็เลยว่าเออ เพิ่นอยากกินหยังก็พาไปใส
เขาหมดแล้วจ้า หมด่แล้วจ้านี่ดีจ้าปิดประตูแล้วจ้าเขาปิดประตูแล้วจ้านี่
ทำไมถึงรู้
แม่นบ่
จ้าหมด
จักโมงเลยเจ๊ขาว
สองสามโมงแล้วจ้า
บ่ายโมงโอ้ยปิดเลยซะ
ปิดแล้วจ้า
โอ้ยบ่ได้กินซ้ำ
โอ้ไปได้กินซ้ำก็คือไปกินตามกอกกะล่างวัดซาน
บ่ได้กินซ้ำเนาะ
พวกเจ้ากินข้าวแล้วบ่
ยัง
ยังทันได้กินข้าวสิบ่เจ็บกระเพาะบ่
บ่เป็นอย่างจ้ะเพราะว่ากระเพาะเฮาหนาจ้ะ
บ่เป็นหยังจ้ะ
เลิศ
ก็ตรงนี้แหละ
คอยนี่แหละอย่าเจ็บกระเพาะ
บ่เป็นอย่างดอกซะหน่อยเป็นคนสวย
จะกระสั่ง
เกี่ยวเกี่ยวกันยังวะกับกระเพาะ
คนสวยเลยเจ็บกระเพาะบ่เป็นปะ
บ่บ่
เออ
กระเพาะสอดเพิ่นว่าข้าวหนึ่ง
คน บ่แม่นคนสวยนี่ก็พอสิหนาหน่อยนึงว่า
เย
ข้าว
้
ซั่น
หนึ่งกระเพาะสอดเขาห้องหมอข้าวหนึ่ง
บ่
พากันไปกินตำส้มแล้วก็สิไปใส่ต่อ
ไปตลาดจ้ะ
ไปตลาดเพิ่นสิไปซื้อของมาเฮ็ดอันนั้นปลาสมทอดปลาสม
ผสมมื้อนั้นเบิดบ่
อุกอังเอาข้าวคั่ว
เมื่อนั้นเพิ่นอยู่เพิ่นลืมเอาแมลงสาบตอม
โอ้ถ่ายคลิปบ่มื้อนี้
เพิ่นสิอุกอังเอาได้มื้อนี้เพิ่นสิบ่มีความสุขได้มื้อนี้
อุ้งอังเอาเขาครัว
โอ้มื้อนี้ไอ้บิ๊กสิถ่ายรายการอุกอังเอาเขาครัวเนาะ
อือ
สิให้เจ้าขาวไปตลาดไปซื้อปลาส้ม
ผสม
โอ้ย signature ของเจ๊ขาวนะจ๊ะเจ๊ขาวปลาสม
โอ้ยจด ก็คือแป้งนัว สิใส่ร้ายได้อยู่ได้เนาะเนาะเพราะว่าออกรายการได้ใส่
บ่ได้ บ่ได้บ่ได้ได้
บ่แล้วเฮาก็เอือบก่อนเจ๊ขาวอ่ะ
เขาก็ เมามอย
อืมตอนเฮาเอาลงเฮาก็บ่ใส่เป็นนัวเนาะเฮาก็ว่าเฮาบ่กินเป็นนัวเออ
เนาะว่าซ่าน
เออ
บ่ใส่เป็นนัวก็แซ่บเจ๊ขาวว่า
นายต้องสู้ทุกซอกทุกมุมเลยนะเธอ
ก็ไรอยู่
ได้อยู
ตะกี้หันบ่ฮู้อีหลีอะตะกี้
่ มีบ่ฮู้อีกบ่
บ่เพราะว่าเขาบ่ได้แม่นบ้านข้อยเด้
อ่ะ มื้อใดสิพาขอยไปเยี่ยมเพื่อนเยี่ยมซานจะบ่ซะหน่อยบ่คอยละกายกายตลอดนะ
พูน
มื้อนั้นข่อยมาอันนี้ตำรวจกักข่อยไปทางเขาลืม
ไปไป
เขาเหยียบ
อันนี้บ้านซะหน่อยทุกคนเห็นเลยนั่นนั่นนั่น
ล้างใหญ่ๆดิ
อันนั้นแหละพระราชวัง
เออว่าว่าสิถ้าเจ้าสิถามจะอยู่ว่ามื้อใดจะว่างก็สิชวนไปดินนี่
เอาคำชี้ใส่ขอยไปซะบ่
ไป
อย่าว่าคำชี้เลยเพื่อนหอเพิ่นได้ทุกคนฮะรักน้อยๆนึง
นี่เห็นบ่ทุกคน
เพื่อนหอของสองเฮา
<laughs> ได้อยู่
บ่แม่นล้างนี่บ่ตัวตัวบ่ทันเหลว
บ่พูนพูนพูน
บ่ล้างโพนนั่นดิ
ทางหน้าเฮานี่ตัวหน้าหน้า
เออ
เออเออคิดคิดว่าล้างนี่บ่แม่นเนาะ
แกนหั่น บ่แม่นบ่
ว่า ผู้เมนซะบ่
<laughs> ของน้ำมันนี่ค่ะ
อันฮอดเลยซะบ่
พอแล้วจ้า
อาหารนี่
ตำส้มหมอกฟ้าจ้ะ
เอาเขาจะปิดแต่นี่
เปิด
แล้วเขาสิไปจอดบันไดไปนี่
เขาเปิด
นี่นี่โอ้จอดใช่ปะ
ข้างหน้าจอดได้บ่
หาเขา
หาดเขา
อ่านข่าวเขาเสร็จได้ไปนี่ เอาเขาขี่ไปข้างหน้า
เถื่อนก็จอดอยู่นี่แต่ว่าค่ารถ
จอดแป๊บหนึ่งในบอสถามกันจะ
ได้ เพราะว่ามันอันนั้นเนาะมันกว้างอยู่ห่าน
เอาคือจอดแบบ
บ่มุมห่านตำส้มหมอกฟ้าคือเก่าเนาะพี่น้องตอน
เอาคือจอดแบบนี้
จอด
ตอนนั้นเฮามากินกับ
เอาแล้วเขาติดไปจอด
ไอ้คำซีแล้วก็ไอ้
เอาไปจอดทางไหนมาเลยบอส
ไอ้เพิงแล้วก็อาริต้า
ตัวนี้แหละ
แต่ว่า ว่าสิไปกินอ่าข้าวปุ้นแจ่วขิงนั่นแหละแต่ว่าเขาเจ้าปิด
แต่ หมดแล้วหมดแล้วมันมาสายปะ
มันเบิด ป้าทุกคน ว้าวลูซี่ลูซี่
ตำอะไรนี้ตำป่า
อันนี้ตำป่าเจ๊ขาวเพิ่นมักเนาะเพิ่นอยากพุ่นนะ จะเคยมากินแล้วอ่านนี่
เคยเลยเคยเลย
มากับไผว่าตอนนั้น
มากับรอบรอบที่สามนั่นนี่
เอาเขาคือบ่ได้มาอันนั้นจ้ะ
รอบที่สามตั้งแต่เจ้าของห้างมันมีคิวตอนนี้มีคิวเป็นของตัวเองแล้ว
โอ้
แต่เออเออหมอกฟ้า
มี มีคิวเป็นของตัว้เองอะไรกับ
มาแล วอันนี้ต้มเลือดเนาะ
แล้วสวยไหน
อันนี้ก็คือ ตำปลา
จำว่า
ซิกเนเจอร์เพิ่นก็คือน้ำซุปจ้ะ
น้ำซุปเราไฮไลท์เนาะ
แม่นเพิ่นแถมต้มเลือดให้
ให้หลายบ่ ธรรมดาต้องให้อีกส่วนหนึ่งหน้าสามคน
โบเขาขอตื่นก็ได้
เนาะฮะยังอีกบ่ยังอีกตำกุ้งเด้เขายังสิให้เฮาอยู่เบิ่งเฮาขออนุญาตชิมน้ำซุปก่อนเด้อพี่น้อง ว้าอากาศร้อนกับร้อนเนาะ เขาก็เป็นหยัง
แต่บาเขามีเป๊ปซี่
ห่อนข่าวกับบรรยากาศ
ซุปปะ
อืมว่าหนูอะดิหิวข้าวเด้บัดนี้
เขาใส่สามจ้ะ
มาแหละทุกคนบอกว่าบอกเมามอยว่าสั้นเมามอยนะทุกคนมากินน้ำกัน
เนาะ
โอ้
โอ้
ก่อนเดือนพี่น้อง
สั่งเมนูสามอย่าง
ซีซี แล้วก็หนาไซขนาดเลย
ใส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 หรือว่าจังไรก็
อืม
นัวบ่แซ่บบ่
แซ่บ
มันร้อน
น้ำกินน้ำกันทุกคน
ร้อนพี่น้อง
มาเลยทุกคน
สามสาวเพิ่น
ยูทูบเบอร์
ตำปลาเนี่ย
ยูทูบเบอร์แล้วเนาะ
ยูทูบเบอร์ไลน์เฮา
กินกิน
เย็นกันไทย
เดี๋ยวเขาสีก่อนเขาอยากกินยังไงเสียบบ่เจ๊ขาว
อืม
อันนี้คือตำปลาเนาะพี่น้อง
เรื่องประแดกเพิ่นก็แซ่บ
ตำปลา
ห้ามเพิ่นติดแก้มของเลย
อันนี้มันยัง
หน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้กิน องหัวสู้ และเพิ่นก็มีเนี่ยก็ผักกาดจอง
แล้วก็มีข้าวกระปูน้ำเนาะพี่น้อง
นี่เดียว หืม
กระปู
เป็นผักกันจอง
ผักกาดจอง
จะเป็นกระปูทอด
มักเล่นกับเป็นหน่วยเนาะ
น้อยนะ
แซ่บอยู่เนาะ
ได้อยู่
บ่ได้กินทนนะอุ้ยอุ้ย
คือสม มีกิมจิน้ำ
ไม่ได้กินเยอะไม่ได้กินโดนฮะไม่กินจีฮะ
นี่กิมจิ ค่ะ
อืม
นี่
มันยังกิมจิ
ไปสมมติแม่น
ปลาเท่าเอิญพัก
พัก โอ้เอิญมันดูดีเห็นบ่
สมพัก
ผักกาดจอง
ผักกาดกัดย่องตัวนี้แม่
โบ๊กเดี๋ยวดิการจ้องกิมจิจะเอาให้เบิ่งอยู่
ปลาตัวนี้แหละครับ
อร่อยมากตรงนี้อ่ะ
สมัครตัวนี้หอยมากินตอนนั้นก็เอาเลยนี่
ปลาโต
ปลา
ทุกคน หอย
หอยตัวใหญ่อยู่นะ
นางรมทรงเครื่องเนาะทุกคนใหญ่ๆหอยใหญ่เนาะ
แมน ใหญ่มาก <laughs>
อือ นะ
หอยมาแล้วหอยมาแล้วต้ม
อันนี้ก็เป็นผักกาดจอง
ยังอีกเมนูหนึ่งทุกคน
ซันไม่มีกล้องนะจ๊ะลืมมือถือโกโปรมาแต่ว่าโกโปรบริษัท
ขอกินก่อนทุกคน
ผักกาดจองจ้ะ
แซ่บด้วยผักกาดจอง
ฟังเสียง
ตามเขาจะก็ตำแซ่บเลย
อืมกิมจิเนี่ย
แม่ชอบกิมจิ
เนี่ยกิมจิเนี่ย
ใช่มันก็ซีในที่จิมจิจิมเจอ
เออผักผักกาดดอง
อืม
กิมจิ
สมพักหวานเพื่อน
เออบานเขาเอิญสมพัก
สมพักคนนะ
เขาเอิญไปให้โจกิมจิจ้าอาหารญี่ปุ่นนะจ๊ะ
กระปูพี่น้อง
อันกูหยอด อืมหอยจะมันใหญ่
อืม
แสบบ่เจ๊ขาว
ในอยู่ตำ ตำเขาเอิ้นตำมั่ว
มาเด้อพี่น้อง
อยู่เซโนครับอยู่ปากเซอยู่แสบ
แซ่บๆเหมือนกัน
แค่คนละแบบ เจโน่ก็แบบหนึ่ง
น้ำซุปเลือดเนาะ
เพราะเขาจะตำบ่คือกันเนี่ย
น้ำซุปเลือดเนาะทุกคน
อืม ขอเพิ่งกินกินสมกัน
แมนปานนั้นเราอย่างเทียบกับพอเอ้าเขาคือสั่งของกินก่อน อันนี้กับปูเนาะ
มองสิลองกิน
กระปูนี่เขาต้มเอาวะหรือเขาขัว
หัว มาทุกคนโอ้กระเดือมา สิลองซิม หอยนางรมทรงเครื่อง ก็ตัวใหญ่ใช่ไหมขาว
อืมมันจะแซ่บ
อืมอร่อยมากเพราะตัวน้อยเด้อ
โอ้ยผม อย่านอกตรงไง
ปู ใหญ่แห้งป้าทุกคน
ปูหรือยัง ตำปู
จับปูเออ
หอยนางรม ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง หอมเจียว
ลืมคือตาตัดของเจ๊ขาวมา
โกโก้เดคือบ่มา
เอามาอยู่แบดเบิร์ดบริษัท
หัวพริกไทยแล้วก็
โกโปรแล้วบ่มีหาตั้งกล้อง
กระเทียมเนาะทุกคน
ถูกใจทุกคน
ขาดบ่ได้ก็คือ กระถิน
ถูกถูกถูก ฮะ
หอมแดง แล้วก็
แป๊บซี่เย็น
มะนาวค่ะ
กินตำส้มเนี่ย ตอนนี้แป๊บซี่ได้กินแล้วแบบอืมไม่แห้ง
signature ก็คือ หมักพริกเผา แล้วก็ เดี๋ยวซีฟู้ดราดลงไปเลยค่ะ มาทุกคนดุย อือหือ
แต่บอ
ใช่ปะ ได้อยู่
ข้ามเจ้าสวนมึงหนึ่ง
ครับอยู่บ่ เดี๋ยวเกียร์เฮ้ย
อืม
ไอ้เนี่ยสิกินหอย กินคือกัน
ป้า แสบปะเด้อ
คือไงแถวะ
ยังแซ่บ
โอ้คือไงแถวเมื่อกี้นี่ตาสิบสวนเลยบ่
แต่ว่าหอยสดแห้งทุกคน
เนาะ แต่กระทินเนาะทุกคน
โอ้อันอื่นยังบ่สวดอันนี้บ่สวดดอก
อืมเอิญกับ
อันนี้
หอยตาสวนมึงหนึ่งเนี่ย
สวดจ้า
บ่แล้วอื่นกินยังบ่สวดเลย
ผักเทียมเจียว เพื่ออื่นกับสวด
เมื่อเดือนกินก่อน
โอ้ยปากกับปากหน่อยๆเนาะสิอาปากได้อยู่บ่เนี่ย
ข่อยปลาบอกกวางนึงนึง
หมังนาวเด้อน้อยหนึ่งเนาะหมังนาวเนาะ น้อยหนึ่งแล้วแต่ เอา
เอามันนี่บ่วงข่อยเด้
เอาบวงอีกเออ
บ่วงข่อยตากแล้วนี่
พริกเผาเนาะทุกคน
เจียวซีฟู้ด
แล้วก็เจียวซีฟู้ดจ้า
ไปลุย
อืม อาปากได้อยู่บ่เนาะ เด้อ
สวย
ผู้สาวยังกินข้าวใหญ่เลย
ทุกคนเด้อ
หัวไป
ค่าดองตกแท้ไปเลยค่าดองตกเลยแท้
ไปเจ๊ขาวต่อบัดนี้ มา ไปซื้อให้อ่ะ
พักพักพัก มาเจ้าเขา
ข้าวกับสมัครกินอันนี้นะทุกคนหอยนางรมอ่ะเขาจะไปว่าตัวใหญ่เนาะ
อืม
ใหญ่แห้ง
แบบเกรดพิเศษ ดู ให้ไปโตกับโตนะ
แซ่บเนาะ
เจ๊ขาวจะจักบอกเลยว่าเท่าไหร่ราคา
ประมาณนี้ แสนหนึ่ง
บ่ฮอด
แปดสิบ
แปดสิบ
ให้เรา
แปดสิบ
แปดสิบ
กับถือเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดเก้ากับแปดสิบ
อืม
ถือแห้งบอนอื่นนี่ประมาณแสนสาวหรือว่าแสนหา
หอยนางรมตัวใหญ่ๆทุกคน แม่นสวัสดิ์
เอาอีหลีเลย
ฮอดบอบอฮอดนะ
ฮอดเจ๊ขาว
ถ้าจะบอกต้องใส่พริกเผาก่อนสักหน่อยบอก
ขายบ่ได้ก็คือพริกเผาแหละ
เขาก็ใส่จับมือนี่
ข้อยมากินมื้อนั้นมันมีบักกะทินเม็ดนะ
ตัวใหญ่แห้งเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้บ่มี
ตัวใหญ่ หอมเจียว
อ๋อติดขาอ่ะ
ป๊าด
อันนี้ไม่ยัง
มา ตำกุ้งกินแล้วมันสิแล้วมันสิตำกุ้ง
ลุย ลุยตุกุ้มตุ้งกุ้งสดต่อ
อียังมันก็เหลืองแต่ว่าเบื่อนี่
มันมันสะท้อนแสงเลยทุกคน
เอาคนเอาเหลือมากัน
เบื่อเจ้าอันเงี้ย
มันจะเหลือน้อยๆนึง
อ่าเจ๊เขา
มันสิหล่นในครับ
นะทุกคน
มัมมัม
ใหญ่ๆมันมัน อืม
อือหือ
บอก แต่บอก
แบบ
เป็นจะไร
นัวแห้งทุกคน
ยังบอกไม่ได้
อ่ะ
ยังกลืนอยู่
อืม
เต็มปากเนาะบัดนี้อื่นบ่เต็มบ่
เลยสับมัน ปกติเด็กครับกินหอยเลยนะ แล้วกิน แซ่บทุกคน
อืม ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน เมื่อน้องน้อยเป็นคนมักมีเหงานะเวลากินเผ็ด เมื่อนี่เต็มหนาโดด
เขาสั่งมายังทอดลูกซีนเขาจะยังทอดอยู่เขาสั่งมา
อืม
ไอ้ตำกุ้งสด
อืม
แซ่บๆทุกคน
แซ่บแห้งพี่น้อง
ตำปากกับแซ่บๆหันนะพอประเดกคนแซ่บ
มาเด้อแซ่บๆน้ำกัน สามสาวปะเนาะ
ขอกินก่อนจะนั่งกินแล้วกับเมางวดไปได้หนึ่ง
ขออนุญาตกินก่อนเด้อมา
โอ้ อยู่ว่ากลุ่มอยู่เนาะ
แน่ อิ่มเว้ย
สองแสนหกสิบห้า
ยังจะตำกับปวดเอ้ยตำบักฮุง ตำ
สองแสน
กิน
นี่เบิด
หกสิบห้า
กับพันตื่นกับคนหนึ่งประมาณแปดสิบเก้าสิบ
หารเบิ่งกับเดือนสองสามคนเฮา
คนละเก้าสิบ
เบิดอยู่
เก้าคนละเก้าสิบพันสี่
สองแสนหกสิบห้า ถือเงินบาทจักร้อยสี่บ่
ห้าร้อยโมเมนต์เกินหรือไม่สี่ร้อย
สี่ร้อยปลายเนาะทุกคน
คนละแปดสิบเก้าพัน
อันนั้นเจ็ดสิบ
โอเคมาเลยมาหารกันเนาะทุกคน
คนละแปดสิบเก้า
ต้องปีนาวอเมริกันแซ่แบบซ่าน
เซ่เซ่
หลายคนเลยเท่าอาย
ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วค่ะ
ขึ้นรถละจ้า
อิ่มแฮง
สิพากันไปใส่ต่อ
กินหลายกว่าหมู่
อ่ากสิพาไป ตลาดดาวเฮืองทุกคน
เจ๊ขาวไปตลาดเนาะ
ไปซื้อของกินแรงหน่อยหนึ่ง
แต่จึงสิไปส่งซะหน่อย
โอเค
แม่น ไปเลาะตลาดนะทุกคน
ไปน้ำกันเลยไปเนี่ย
เอาป้าสิพาไป
บอกก็ไปตลาดก่อนไปเลาะตลาดกันก่อนนะครับ ชิจบเลยตลอดคลิปนี้
ป้า บอสิไปพาจะไปรอตลาดหน่อยนึงแล้วก็สิปิดคลิปอยู่หันเลย
โอเคเลิศ
เพราะว่ามันกำลังไปสิบนาที ป้าทุกคนไปเจอกันที่ตลาดดาวเรื่องเสียว่าทุกอย่าง หลังจาก
เป็นแซ่บเดี๋ยวพันปั้นเขาจีนะจังนั้นมาซื้อเขาจี
ตัดผ่ามาตอนนี้เนาะทุกคนหลังจากเข้าไปกินตำสมแล้วนะก็พาเจ๊ขาวมาหล่อตลาดดาวเฮืองเนาะ
ดาวเฮืองดาวใจ
เพื่อสิมาซื้อสมปลา ไปเฮ็ดอ่าเขารายการไอ้บิ๊กใหญ่เนาะอุกอังเอา
เข่าครัววะ
เขาครัวคือเก่าพี่น้อง
โมมียังกับอุ้มเขา
มาตลาดคือเก่าพาเพิ่นมาหล่อซื้อของกินจ้าหลังจากกินตำสมแล้ว
ง่ายเนาะ มีแล้ว
อ๋อสมปลา
โลจะได้
โลเจ็ดสิบจ้า
เต็มโลบอ
จ้า
ขาประจำมื้อนี่
ขาประจำ
แม่นเต็มเลยเอาโลหนึ่งจะหน่อยมาเอา
โอ้ย
หานขาประจำเจ๊ขาว
เลือกเลือกตัวง่ายๆเออตัวนี้
ตัวนี้สมจะเอา
นี่แหละตัวใหญ่เพิ่นมักซื้อขาประจำ
แซ่ เลือกก่อนเด้อ
แล้วก็ตัวใดอีก
ขาประจำตั้ง
บ่ซื้ออันเป็น
ปลากระเต้าโลเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ปลากระเจ้าเต้าโลละแสนน่ะ
ปลาขึ้นเลย
จักมือเลยเห็ดนี่ฮะ
ผู้ที่เป็นก็นั่งแสบเลย
อ่าคันมือเดียวมันบ่ได้เป็นได้มันจะ
แอนหลายมือสามสี่มือ
มันสีอันน่ะ คันสามมือ
โอ้แต่สะออนเนาะสมปลาพี่น้อง
อีหลีจะบ่ จะหน่อยมาเด้อ มาจะหน่อยมาจ่ายเงินนี่เป็นตอนแบบนี้ก็มีนะ
ไป
เออบอกเขามาอุดหนุนแหนมสมแสบปากซี
อืม เพิ่นเพิ่นว่าคันเจ็ดสิบแต่เต็มโลคันหกสิบแล้วบ่เต็มโล
ป้าหอนแดดเดี๋ยวดิ
คันบ่เต็มโลแล้วกันนั่นอันนี้ยังบ่ฮอดใส่โล ย่างจ้า
ตอนนี้ก็ประมาณสองโมงปลายแล้วทุกคนสองโมงครึ่ง ก็เจ้าก็สิลงมาตลาด ปลาปลา เห็ดบด อืมปลาแห้ง หอยจูบเจ๊ขาว กินอยู่ว่าออมหอย
โอ้ทานออม
บ่คันอยากสิเฮ็ดให้กินหวะ
มันกินต่อยอยากกินอยู่อยากอยู่อ่ะจ้า
มื้ออื่นเนาะสาขอยสิต่อยเองดอกขอยสิเฮ็ดเอง
เฮ็ดโลเท่าใด เครื่อง แสนหนึ่งบรุษบ่
เดี๋ยวจะแซน
รุดในคนสวย
แซนชิปปี้
คนสวยซื้อตลอดยังบรุษเนาะ
ลุดขึ้น
เครื่องแกงก็ซื้อน้ำเพิ่น
กำไรโลหะ
เจ้าน้อยก็
เพื่อไว้ปลูก
ยามเฮ็ด เฮ็ดปวกเฮ็ดเผิงโอ้ยเฮ็ดอ่า
อาปาก คนลำคนคนบ้านกับคนลำคน
เฮ็ดปวกเฮ็ดอิหยังวะเถิดเฮ็ดพอเนาะทุกคนเพราะว่าฝนมันตกเลย
กล้วยดำ
กระลำกระดอน
บ่มีกล้วยรอนเต้นกลมห้องมันไม่เต้นใช่บ่
ปลาปลาพี่น้อง
บ่มีเห็ดหน้าบ่
อ๋อปลาใหม่ๆเด้อนี่
ถ้าพอตื่นเลย ดอกงามแน่ คนงาม
ปลาขีปลายังมาเคย ปลาสอยว่าเหอะ โลเท่าไหร่ โลสี่หาบ่
แม่น
ปีกกินกับแจ่วน้ำมันสมเนาะ
ครับ
<laughs> เลือกเอาโดดเนาะเลือกเอาตัวใหญ่โดด
เดี๋ยวรอด
แนวมันแซ่บเด้ออร่อย
เดี๋ยวตัวมันแซ่บตัวบ่แซ่บจะสิเอามัน
เบิ่ง อืมปลาอันนี้ ไปทุกคน คลิปนี้เฮาสิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ก็ได้ร่วมกันบ่ บ่
เดี๋ยวเฮาสิพาเจ๊ขาว
รวมกันแสนหนึ่งรวมเครื่องแกงน้ำเด
ไปรอซื้อของก่อนตอนนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
อุ้ย แรงเนาะ
ขอพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
ไม่ค่าปักเซ รวมเป็นแสนสิบ